ไปเนาะ
ครับผมที่มาที่ไปก็ปกติ ทุกๆยี่เป็ง หมู่บ้านเนี้ยก็ได้ ปล่อยโคมลอยบูชาพระธาตุประจำปีอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ริเริ่มทำแกนใหญ่ตามเจตนารมณ์ของที่คุณลุงพรศาสตร์ผมจะทำแกนใหญ่แกทำคนแรกแล้วผมก็มาทำสานต่อนะครับเพื่ออนุรักษ์นะครับศิลปะประเพณีพระวัฒนธรรมของเขา แต่ว่าช่วงปีหลังๆมาเขาอยากจะเพิ่งมีสีสันแล้วก็เพื่อจะดึงดูดการท่องเที่ยวเมืองเชียงแสน ก็เลย โชคดีที่กลุ่มละออนจอมกิติเขาเป็นช่างปั้นอยู่แล้วครับช่างปั้นตามวัดตามอย่างอยู่แล้วครับพ่อแม่ก็เป็นศาลาก็ผมมีฝีมือก็ เริ่มเพิ่มลวดลายบนสีสันของโคมลอยเพื่อ หนึ่งก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมสองอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวตัวเอง อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันนักๆถ้าเขาทำเยอะๆทำหลายๆปีมันก็อาจจะเป็นงาน festival ได้นะครับผมสามก็จะได้ส่งเสริมให้ละออนได้ มีการได้ฝึกฝีมือได้สืบสาน แต่ละรุ่นก็ต่อกันมาตัวรุ่นก็รุ่นต่อไปก็จะ มีรุ่นต่อไปก็ ทุกๆปีใจผมก็อยากจะให้ทุกๆวัดปล่อยเหมือนกันนะครับทุกๆวันที่ยี่เป็ง สมัยก่อนหลายๆวัดเขาก็ปล่อยอยู่แล้วก็ไปเจอกันบนฟ้านี่ครับผม ครับแล้วก็สำหรับคอนเซปต์ปีนี้ ก็คือคอนเซปต์ ช่างลาดนะครับช่างลาดศิลปะ เลอะทะลุฟ้านะครับ ช่างลาดก็คือว่า ศิลปะทั่วไปก็จะมีช่างลาดกับช่างหลวงนะครับช่างหลวงก็ช่างมีสำนักนะครับเช่นช่าง10 หมู่ ช่างที่ได้ร่ำเรียนมาตามตำรับตำรานี่คือช่างหลวงเวลาประติมากรรมนี่ก็คือว่าช่างหลวงแต่ชาวบ้านบางคนก็อาจจะชอบอาจจะมีฝีมืออันนี้เขาเรียกว่าช่างลาดเหมือนกลุ่มน้องๆเขานะครับผมก็เป็นเยาวชนตีปอมีฝีมือก็เรียกกลุ่มกันรวมตัวเป็นกลุ่มช่างลาด เพื่อจะทำงานแต่ก็ศิลปะนะครับเนาะก็ทำตามเก็บเกี่ยวความรู้ศิลปะเลอะมันถึงเลอะอยู่แล้วครับทำสีทำอย่างกันก็ทะลุฟ้าก็เขาใส่โคมลอยเขาตานขึ้นบนฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นการส่งเสริมประเพณีตัวเองแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมตัวเองนะครับ
แล้วก็แต่ก่อนนี่ ช่วงที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยก็ได้ทราบข่าวว่ามีการประกวดประชัน
ครับผม
ของชาวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
นี่ครับ
สมัยช่วงก่อนที่ผมยังพอ ช่วงเริ่มใหม่ๆก็จะมีการประกวดประจำปี นอกจากประกวดชาวบ้านในแต่ละกลุ่มแล้วนะครับเนาะชาวบ้านเขาเรียกว่าแต่ละกลุ่มแต่ละป๊อกก็จะประกวดกันเองนะครับตอนหลังมาก็ผมก็เดินทางไปศึกษาหลายๆจังหวัดที่เขาเล่นกันทั้งเชียงใหม่ทั้งลำปางทั้งเชียงรายเราก็เลยเป็นกลุ่มเครือข่ายเดียวกันแต่ละ จังหวัดก็จะจัดกันเองก็สื่อสารกันเองแล้วปีหนึ่งก็จะอาจจะไม่เจอกันสนามใหญ่ครั้งหนึ่ง เก่งๆจากจังหวัดเชียงรายจากจังหวัดเชียงใหม่ลำปางลำพูนก็จะมาเจอกันเองแต่ปีนี้เขาไปจัดกันที่จังหวัดลำพูนแต่เชียงแสนเขาก็ไม่ได้ไปร่วมแต่เขาก็ยังอนุรักษ์ของเขาอยู่แต่อู้ง่ายๆก็ไปเจอกันบนท้องฟ้า นะครับผมเจอกันบนท้องฟ้าก็ เชียงแสนก็น่า จะมีที่เหลือที่จัดที่เดียว ที่ยังทำแล้วก็รักษาอยู่แต่วัดอื่นแต่ละวัดก็ยังคงจะมีปล่อยอยู่นะครับปล่อยโคมลอยยี่เป๋งแต่อาจจะปล่อย แกนสองแกนสามแกนแต่คงไม่ได้ทำเป็นลักษณะให้ส่งเสริมเพื่อ ทางด้านชุมชนกับการท่องเที่ยวตัวเองนะครับแต่ผมก็เลยเอาแนวคิดนี้มาผสมผสานกันครับ
โอ้ก็ท้ายนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้แก่ คณะผู้จัดงานนะครับโดยเฉพาะปลวกแดง
ครับผม ขอบคุณครับ
ก็อยากทราบว่าจะติดต่อติดตามนะครับ งานประเพณีและสิ่งเราดีเหล่านี้ได้จากเพจไหนบ้าง
ก็ เชียงแสน มีประเพณีหลายๆอย่างในตลอดทั้งปีนะครับกิจกรรมหลายๆอย่างตลอดทั้งปีเพื่อส่งเสริมชุมชนแล้วก็ส่งเสริมศิลปะแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้าช่วงปีไหนที่ช่วงระหว่างปีอาจจะมีหลายๆช่วงของเดือนที่มันมีงานเทศกาลหรืองานอีเวนต์อย่างที่เกี่ยวสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวได้นะผมมีโอกาสผมก็จะทำในนามภาคประชาชนนะครับภาคประชาชนก็หลายๆคนก็ขอฝากติดตามเอา Facebook นะครับ Facebook ชื่อภานุวัฒน์ ซาตานศรีสุขครับภานุวัฒน์ก็พาสำเภา พอสำเภาครับภานุวัฒน์แล้วก็ซาตาน ซาตานก็ซาตานนั่นแหละครับซาตานแล้วก็ศรีสุขครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ในนาม ผู้ติดตามก็รู้สึกประทับใจและดีใจในการที่อนุรักษ์และส่งเสริมมรดก
ครับ
ทางภูมิปัญญาของล้านนานั่นเองนะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจครับ
ครับผม
ท้ายนี้ก็ฝากว่าทุกปีที่นาด่านแห่งนี้
มีทุกปี ต้องมีทุกปี
เราก็จะมีการลอยโคม
ครับผม
ลอยฟันใช่ไหม
ใช่ครับผมควรปีต่อๆไปก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นครับผม
โคมลอยควันนะครับหรือบอลลูนด้านล้านนานั่นเองนะครับ
ครับผม
เอายังไงก็ขอสวัสดีแล้วก็